สวัสดีครับ อยู่กับ Dusit รถมือสองเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชม Nsr นะครับ เป็นตากลมนะครับ ชุดสี ผมว่าพอดูได้นะครับ แต่อกไก่เนี่ยแตกเยอะนะครับ ถ้าเอาไปทำสีใหม่ได้นะครับ ไปซ่อมเอาเนาะ แต่ถ้าสีเดิมถ้าถ้าไม่ยึดติดก็ผมว่าก็มองว่าพอใช้ได้นะครับ ไปวัดไปวาไม่ขี้เหร่ ตรงนี้มีแตกนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตรงนี้ให้ หรือว่าถ้าไม่เปลี่ยนเราก็จะลดให้นะครับ เบรกหน้าใช้ไม่ได้นะครับ อยู่ครบ มอเตอร์วาล์วใช้ไม่ได้นะครับ ไม่หมุนเนาะ แต่สีโครงผมมองว่าสวยนะคันนี้ เราหาจังหวะหาชุดสีที่เขาแยกนะครับสวยๆเนาะ เนี่ยชุดเอ่อโครงถือว่าสวยเลยเนี่ย สีเดิมนะครับ แต่มองโดยรวมสวยนะ ผมว่ามองว่าสวย นะครับนี่ดูข้างนี้ เนี่ย นะครับล้อเป็นล้อแม็กแท้นะครับ โครงก็ยังสวยนะ ทวินทไฟนะครับนี่ไอตัวอันนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรอะ แอร์โฟร์ไหมครับ ตัวรับลม เจดอกเดียวนะครับ อีกดอกร่วงหายนะฮะนี่ถัง สภาพสวยนะ ด้านในนะครับ แทบไม่มีสนิมเลยเงาวับ อ่านะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน เจมันต้องยกยกนิดนึงนะ เหมือนว่ามัน สึกหล่อไปเยอะนะครับ เอ้ย ตรงนี้ได้ใช้ได้นะครับ เหมาะสำหรับเอาไปเก็บงานนะคันนี้ผมว่า หรือไม่ก็เอาไปซ่อมชุดสีนะครับ ที่มันแตกหรือก็รอจังหวะที่เขาที่เขาแยกอะไรนะครับ แต่เครื่องแน่นดีนะ นะครับหล่อเย็นผมยังไม่ได้เช็คนะครับ ฟังเสียงเครื่องใกล้ๆ โอเคเลยนะ ไฟหน้าติดนะครับทุกคนเนาะ นะ เนี่ยหูมันหักนะครับ ถ้าเปลี่ยนชิวแล้วเราก็ ซ่อมตรงนี้หน่อยปะ ผมว่าโอเคเลยนะ นี่ เนี่ยในมุมนี้ก็สวยนะครับ ก็ใครหาอยู่นะครับ ราคาเบาๆนะครับ เหมาะสำหรับสายปั้นสายเก็บงานเดิมนะครับ จริงๆคันนี้ถ้าไปหาอกไก่เดิมๆ แล้วก็ด้านหน้าสวยๆใส่ก็โอเคนะ ไม่ขี้เหร่นะครับ เปลี่ยนปลายท่อทำสีท่อใหม่สักใบเนาะ ใจสอบถามทักมาได้เลยนะครับ เอกสารเล่มโอนภาษีขาดเกินนะครับ